สวัสดีเพื่อนๆชาวมิติกาทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับช่อง MR. Kai อีกเช่นเคยนะครับผมเป็นช่องที่เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะเรามาทำคลิปนะฮะรีวิวทีวีแมกกาซีนนะฮะเล่มล่าสุดนะครับผมเป็นเล่มที่สามร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเล่มนี้เลย นะครับผมไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเล่มเนี้ยเล่มที่สามร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเล่มที่แบบว่าคนจองกันเยอะมากๆนะครับผมผมก็แบบตกใจเหมือนกันนะว่าตอนแรกเฮ้ยคนจองแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะนะฮะเพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยอ่าของเซเว่นเนี่ยแบบหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกนะผมโชคดีมากนะที่แบบว่าจองใน Shopee นะฮะตั้งแต่แบบหลายอาทิตย์แล้วประมาณอาทิตย์กว่านะครับกว่าจะได้เล่มนี้มานะตอนนั้นมันจะเป็น pre-order อยู่นะฮะผมก็แบบโอ้โหโชคดีมากนะที่แบบว่าได้ซื้อเล่มนี้มานะก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะในเล่มเนี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยเอามารีวิวสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าเล่มนี้มันจะมีในเนี้ยฮะเขาบอกว่ามันจะมีแถมฟรีนะฮะโปสเตอร์จักรวาลนะฮะหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตนี้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะเป็นเหมือนว่าอ่าเป็นให้เราเนี่ยสะสมนะฮะก็คือมันจะมีหนังสือแยกนะหนังสือเกี่ยวกับแปะสติ๊กเกอร์นะฮะเกี่ยวกับหุ่นยนต์เซนไตนะฮะตั้งแต่แบบเรื่องแรกๆเลยนะฮะจนถึงเรื่องปัจจุบันนะคือน่าจะเป็นดอนบราเธอร์นะน่าจะมีนะฮะในในหนังสือจักรวาลหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตนะครับผมก็คือเนี่ยแบบเนี้ยแต่เอาจริงๆนะฮะคือตอนแรกที่ทีวีแมกกาซีนเนี่ยออกมาเนี่ยคือสั่ง pre-order ไม่ทันครับผมแล้วหมดหมดเนี่ยแล้วก็พอสักพักหนึ่งเนี่ยสองสามวันเนี่ยพอแบบเขาบอกว่าทางทางทีวีแมกกาซีนเนี่ยบอกหมดก็มีคนเนี่ยเอาที่แบบได้ของมาเอามาขายต่อนะฮะตอนแรกก็กะจะซื้อแหละแต่พอคิดไปคิดมาไม่ซื้อดีกว่านะครับเพราะว่าเหมือนว่ามันจะเพิ่มราคาหรือเปล่าไม่รู้เลยตัดใจแบบเอ้ยไม่ซื้อนะครับผมเนาะก็ก็คือทีวีแมกกาซีนเนี่ยที่จริงมันมีมานานมากนะมีแบบโอ้โหแบบตั้งแต่แบบผมรู้จักทีวีแมกกาซีนเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยแบบป ห้า ป หกอะนะครับผมก็แบบแต่ว่าผมก็ไม่ได้สะสมนะแล้วผมคิดว่าผมเคยซื้อด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้คิดแบบจะสะสมแบบจริงจังนะครับผมอยากจะสะสมจริงจังจริงจังเลยทีวีแมกกาซีนเนี่ยก็คือแบบเมื่อแบบต้นปีที่แล้วเองนะครับผมผมก็เลยแบบว่าค่อยๆทยอยซื้อมาเนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณเนี้ยฮะล่าสุดเมื่อรอบที่แล้วนะครับมันจะเป็นเล่มที่หกสามร้อยหกสิบนะครับผมนี่นะฮะมันเป็นเล่มของอุลตร้าแมนทิกเกอร์นะฮะเอ้ยไม่ใช่ทิกเกอร์ดิอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นะครับผมผมก็แบบซื้อทีเดียวในสามเล่มเลยนะครับผมก็พยายามจะซื้อย้อนหลังนะอันนี้คือซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนี่ก็คือเป็นกระบวนการนะฮะมณีมนตรานะครับคิราเมเจอร์นะฮะแต่ตอนนั้นนะยังไม่ได้เข้าไทยนะเพราะว่าคิราเมเจอร์เนี่ยเพิ่งทำภาคไทยเด็กก็คือตั้งแต่ต้นปีนะเออประมาณกุมภามีนานะครับผมนี่นะฮะแล้วก็นี่นะครับผมแต่วันเนี้ยเรานะฮะจะมาทำการนะฮะรีวิว ในเล่มกันนี่ในเล่มนี้นะฮะว่า มีอะไรเนื้อหาเนื้อหาในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมให้ถึง ก็แปลกใจว่า ว่าไอ้เล่มสามร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยมันมีอะไรนะคนจึงจองเยอะมากนะฮะเรามาแกะกันเลยครับผมแต่ที่ผมแบบสนใจนะที่จะดูเลยนะฮะคือหุ่นยนต์ตัวใหม่นะฮะของดอนบราเธอร์นะฮะที่มีชื่อว่า ดอนโอนิไทจินนะครับนี่นะครับผมนี่เลยนะฮะก็ ผมจะทำคลิปแยกนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลนะฮะของ นะฮะหุ่นยนต์ดอนโอนิไทจินด้วยนะครับผมก็ ผมยังไม่ได้แบบว่า pre-order เลยนะเพราะว่า กะว่าจะเคลียร์ตังค์ก่อนนะครับผมเคลียร์แบบเฮ้ยถ้า ตังค์ ใช้จ่ายแบบวางแผนใช้จ่ายลงตัวแล้วเนี่ยยังไงก็ pre-order แน่นอนนะครับผมนะฮะผมรอนิดนึงนะฮะถ้าแบบยังไง pre แน่นอนครับผมหุ่นของดอนบราเธอร์นะครับเพราะมันเท่มากจริงๆนะฮะเท่แบบในรอบหลายปีเลยที่แบบดูเซนไตมานะครับผม นะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูนะฮะเพราะว่า เขาบอกว่ามันจะมีสกู๊ปพิเศษเจาะลึกรายละเอียดนะฮะสมุดสะสมสติกเกอร์นะฮะจักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไตด้วยนะครับผมนี่นะครับผมนะ แต่ว่าเล่มนี้มันก็นะฮะมันจะมีเกี่ยวกับเปิดตัวอนิเมะใหม่ด้วยนะครับผมอ๋อมันจะเป็นอนิเมะของมัสไรเดอร์นะฮะดับเบิลด้วยนะครับผมนี่นะครับผมนี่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 นะครับผมเนาะเออนะฮะเป็นอนิเมะใหม่ด้วยนะ เล่มนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ซุปเปอร์เซนไตแบบเน้นๆเลยนะเล่มนี้นะ โอ้นะครับผมเปิดมาก็ เปิดมาเนี่ยก็จะเจอนะฮะการอัปเดตข่าวใหม่นะฮะจากมารีไวเลยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นอัปเดตแบบนี้นะ มันก็จะไม่มีอะไรเนาะมันก็จะเหมือนก็เล่มทั่วอื่นทั่วไปแหละทุกคนนะ เนาะ นี่นะครับผมก็ นี่ครับผม แต่ว่าทีวีแมกกาซีนเนี่ยมันก็จะอัปเดตช้ากว่าซีรีส์หลักเนาะที่แบบฉายไปแล้วนะครับผมเพราะว่ากว่าเขาจะแปลไทยก็แบบอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะฮะในการแปลด้วยนะครับผม เนาะเออนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลนะฮะ ขบวนการดอนบราเธอร์นะฮะที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ย จริงๆเลยนะแบบเน้นๆเลยเนี่ยเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าเลยครับผมคลิปหน้าก็จบคลิปเนี้ยก็เดี๋ยวก็จะถ่ายต่อเลยครับผมถ้า คลิปเสื้อตัวเดิมเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยครับผมถ่ายวันเดียวกันนะฮะจบคลิปนี้แล้วก็แบบต่อด้วย หุ่นยนต์ของดอนบราเธอร์เลยครับผมนะฮะ มันก็จะเป็นข้อมูลนะฮะข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเกี่ยวกับ หุ่นยนต์ดอนบราเธอร์นะฮะทั้งหมดแบบ นี่นะครับผมดอนโมทาโร่อยู่หน้านี้นะ นี่คือดอนโมทาโร่นะครับผมอันนี้ก็ เป็น ซา ซารุบราเธอร์นะที่เป็นคิงคองนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นน้องเหลืองยักษ์เหลืองของเรานะครับผมที่เป็นตัวเดินในเรื่องนะครับผมเอ้ยโอนิซิเตอร์นะครับผมนี่แล้วก็มี นะฮะ อินุบราเธอร์นะฮะที่เป็นหมาดำนะครับผมอยู่หน้านี้ แล้วก็มีนะฮะผม คิจิบราเธอร์นะครับผมที่แบบว่ากำลังมีประเด็นเลยนะฮะเมื่อแบบตอนที่สิบนะที่แบบว่าฆ่าปีศาจนะครับผมเออก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแน่ในเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออนะครับผม เห็นปะ นี่นะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เป็นเทรนทั่วไปนะก็ไม่มีอะไรนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เป็นมาเลอร์ดับเบิลนะ อยากให้ผมทำปะอยากทำเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกสักคลิปหนึ่งเป็นสองคลิปแล้วแล้วมีคอนเทนต์เลยครับผม เพราะว่าที่หายไปแบบหลายอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าว่าก็มีคอนเทนต์ทำนะ <laughs> คิดไม่ออกครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยว่างทำด้วย เออก็เลยแบบปล่อย dead air ไปนานเลยครับผมยังไงก็ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมทำเรื่อยๆแล้วถึงจะไม่ได้ตังค์แต่ก็แบบอยากอยากทำอยู่นะครับเพราะว่าเป็นความชอบเนาะเป็นงานอดิเรกที่ทำคลิปออกมานะฮะก็แบบอยากให้ทุกคนแบบถูกใจกันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ MR. Kai นะฮะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เนาะ นี่มันก็จะเป็นอนิเมะเรื่องใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับผมเนาะเออเรามาดูนี่ดีกว่าสกู๊ปพิเศษนะฮะ ของสะสมนะฮะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น special นะฮะที่แบบเขาถ่ายมาให้ดูในวันเปิดตัวนะครับผม ของ สมุดนะครับผมจักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไตนะฮะ ก็เอ้ยเขาบอกว่ามันจะมีแถมสติกเกอร์ด้วยผมยังไม่เห็นมีสติกเกอร์เลยอะสติกเกอร์อยู่ไหนอะ เอ้ยสติกเกอร์อยู่ไหนอะไม่เห็นมีสติกเกอร์เลยจริงๆนะ โอ้ยมีคุณบอยปกรณ์ด้วยครับผมมันมีโอ้ยนี่นี่มีบอยปกรณ์ด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนะฮะ เดี๋ยวอาจจะทำแบบคลิปคลิปแยกอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับ อ่าหนังสือเล่มจักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไตนะฮะแต่เสียดายเลยผมไม่ได้ซื้อนะก็อย่างที่บอกครับไม่อยากแบบซื้อต่อจากคนอื่นเนาะถ้าจะซื้อก็คืออยากจะซื้อแบบของ original เลยคือทีวีแมกกาซีนเลยนะฮะไม่อยากแบบซื้อต่อนะมันเขาต้องเพิ่มราคาอยู่แล้วล่ะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมเปิดไปเรื่อยๆนะฮะอุ๊ย นี่นะฮะเปิดไปเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนาะสำหรับเล่มที่สามร้อยหกสิบเอ็ดของเรานะครับผมที่ได้มานะก็รู้สึกแบบ ดีใจปนแปลกใจนะว่าหุ้ยเราได้มาวันทั้งที่แบบคนแบบจองกันเยอะมาก น่าจะเป็นแบบจองถล่มทลายเยอะๆเยอะมากๆนะฮะของทีวีแมกกาซีนเลยมั้งเนี่ย นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครได้ได้ซื้อนะฮะสมุดของ อ่าจากวอคโยเซนไตเนี่ยก็ เอามารีวิวให้ฟังกันบ้างนะครับมาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับผมอ๋อ นี่มันหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วว่ะ นี่นะครับผมเป็นโปสเตอร์นะเดี๋ยวผมเปิดดูนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีแล้วมีประมาณนี้ครับผมเออ ที่อยากจะซื้อมาก็จะเป็นประมาณนี้อย่างอื่นมันก็จะเป็นพวกโปเกมอนนะครับผมอ๋อมันจะมีผู้คุยสไตล์ ทีวีแมกกาซีนนะเดี๋ยวผมขอไปอ่านก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้ที่เอามารีวิวนะครับผมเอออันนี้ก็มันก็จะเป็น บทบรรณาธิการนะฮะที่พูดคุยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขอไปอ่านก่อนนะครับผมก็รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผมของทีวีแมกกาซีนเล่มที่สามร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะนี่ก็เป็น โปสเตอร์นะฮะโอ้เขาก็ให้ใหญ่มาอยู่นะ อันนี้ที่เขาบอกว่าแถมเหรอคืออันนี้เหรอ คืออันนี้นะ อันนี้เหรอ เอาไว้แปะแปะผนังนี่เหรอ หรือหรือผมจะเอาไปใส่กรอบนี่เหรอ เหรอเขาให้มาประมาณนี้เหรอผมว่าเป็นเป็นสติกเกอร์ แต่อีกอันเนี่ยมันไม่ใช่สติกเกอร์ เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะเนี่ย ตรงเนี้ยเขาบอกว่าสะสมสติกเกอร์แลกฟรี การ์ดเลเซอร์สี่สี ทองทั้งชุดเกมภาพโปสเตอร์ทุกเล่ม สุดพิเศษซุปเปอร์เซไตครบสี่สิบสี่ขบวนการ อ๋อถ้าครบสี่สิบสี่ขบวนการก็ไม่รวมดอนบาเทอร์เนาะรวมมั้วะ ไม่รวม ไม่รวมนะฮะมันได้แค่คีราเมเจอร์เนาะเพราะว่าสี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเซนไคเจอร์นะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ สรุปได้ของแถมมาคืออันนี้มันไม่ใช่โปสเตอร์อะ ไม่ใช่โปสเตอร์ทุกคน แค่มันไม่ใช่โปสเตอร์เขาบอกว่าฉบับนี้แถมฟรีโปสเตอร์ อ๋อผมเข้าใจผิดเป็นโปสเตอร์ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมก็โปสเตอร์คืออันนี้แหละครับผมเดี๋ยวก็ จะเก็บไว้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ ที่รีวิวก็จะประมาณนี้นะฮะผมก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดเป็นติดตามช่องบริการผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับวู้